Phukhao Cafe' and Bar ครับ ตอนนี้เรามากินเอ่อเพิ่งเคยได้ยินชื่อร้านกาแฟชื่อว่ากาแฟอะไรนะภูเขาเพิ่งอยู่ที่สนามบินขอนแก่นนะครับ เออเดี๋ยวลองดูรสชาติเป็นไงผมสั่งกาแฟร้อนกี่บาทตูกาแฟร้อน เก้าสิบบาทโอเคครับเก้าสิบบาทครับ Good morning everyone ครับวันนี้อยู่ที่สนามบินเชียงใหม่จะเดินทางไป อ่าสนามบินขอนแก่นครับตอนนี้ตีห้าห้าสิบนาทีนะครับ อ่าเครื่องก็จะออกเจ็ดโมงเช้าตอนนี้ก็เช็คอินเคลียร์กระเป๋าเคลียร์อะไรเข้ามาใน เขาเรียกอะไร ทางออกเขาเรียกภาษาอังกฤษว่าไงนะ ดูโอเรียนเขาเรียกอะไร
ตรงนี้เหรอเกต
อ่าบริบริ gate อ่าตรง gate นะ gate อพา departure นะ เราจะได้หมายเลขสิบเอ็ดเพิ่ง flight ห้าห้าศูนย์สาม เอฟ ดี แต่สำคัญนี่เราจะมาหานี่ ครับ ครับตอนนี้ก็มีเพิ่งเคยเห็นชื่อกาแฟร้านใหม่เป็น โลโก้ของเขาชื่อร้าน ภู ภูอะไรนะ ภูเขา P H U K H A O ภูเขาใช่ไหมร้านภูเขาเพิ่งเคยได้ยินมีหลายสาขาไหม
สาขาเดียวค่ะเอ้ยมีที่ภูเก็ตอีกที่
มีแค่สนามบินมีสองสาขาโอเคเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก <laughs> อันนี้ก็รสชาติดีครับ Black Coffee มาสนใจก็มาแวะชิมนะครับเก้าสิบบาทเองร้อนๆเช้าๆนี้ตาสว่างเลยครับ <laughs> อันนี้ของลูกสาวครับ เอ่ออากาศหนาวก็ยังกินเย็นเขาเรียกอะไรนะ เอสเปรสโซ่
ลาเต้
ลาเต้ขอชิมได้ไหม ร้อยยี่สิบบาทปกตินี่อันนี้ครัวซองอะไรนะเอ่ออะไรนะ อะไรนะ
ครัวซอง
ครัวซองอัลมอนด์ขอดูนะครับขอดูนิดนึง โอ้ ขอชิมเลยครับ ตากล้องตาใหญ่เลย อืม อร่อยมากร้อยยี่สิบครับร้อยยี่สิบ เก้าสิบบาทครับเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องแล้วครับเคยเคยกินไหม กินไหม โอเคครับพวกนี้เป็นการแท้ครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดครับ แปดวันนี้ปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าสวัสดีปีเก่า ราตรีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีครับ